ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะที่ Energy ของชาววันอังคารเนาะ คลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายความรักของชาววันอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น Energy สลับได้บ้างฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ เพราะเป็นการอ่าน Energy โดยรวมของคนหลายๆคน เพราะฉะนั้นนะคะใช้สติพิจารณาเอานะ อยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดอะไรสามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดได้เลยนะคะ แชร์ความรู้สึกได้เลยแชร์สถานการณ์ได้เลยนะ แนนยินดีรับฟังโดยไม่ตัดสิน การกดไลค์กดหัวใจของแนนนะคะ มันหมายความว่าแนนได้รับฟังทุกๆเรื่องแล้วก็ได้อ่านแล้วนะคะ แล้วก็เข้าใจแล้วก็ยินดีเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ข้างๆให้คุณนะคะ ไม่ได้หมายความว่าแนนยินดีกับทุกเรื่องที่คุณผ่านมานะคะ ในเรื่องร้ายๆเนาะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแนนไปเริ่มกันเลยเนาะ ขอ energy นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างคะ The Moon นะคะไพ่ใบแรก The Moon Nine of Spirals นะคะ The Hero นะ Queen of Spirals แล้วก็ King of Stone ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณชาววันอังคารนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะคลุมเครือเนาะสับสน อุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในตอนนี้ อุปสรรคเยอะนะแล้วก็ต้องคอยบริหารจัดการนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ภาระที่ต้องรับผิดชอบ ภาระในการที่แบบเป็นลูกคนโตหรือว่าต้องรับผิดชอบครอบครัว ต้องรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ อาจจะเป็น energy ของคุณแล้วก็ energy ของเขาหรือว่าอาจจะฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ นั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบนะ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ต้องแบบ ต้องไปทำอ่ะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นความสับสนวุ่นวาย แล้วมันทิ้งให้อีกฝ่ายหรือต่างฝ่ายต่างแบบ เฮ้ย มันใช่ความรักจริงๆหรือเปล่า ทำไมปัญหาอุปสรรคมันเยอะมากมายขนาดนี้นะ อยากจะมีความสุข อยากจะได้อยู่ใกล้กันบ้างนะคะ แต่เวลาที่ได้อยู่ใกล้กันอ่ะ ก็จะแบบ เหมือนเอาเรื่องเวลาช่วงเวลาที่ห่างกันมาทะเลาะกันได้ทุกที นะ อันนี้นะคะเป็น energy โดยรวมของชาววันอังคารนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอดูดีกว่าค่ะว่าในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไง energy นะคะของชาววันอังคารวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ในเรื่องความรักเป็นยังไงคะ จะเป็นยังไงคะ ความรักของชาววันอังคารในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ขอไพ่หน่อยค่ะ Nine of Stone Reverse นะคะ Six of Spiral นะ Eight of Stone นะคะ แล้วก็ Four of Mirror Reverse โอเค ช่วง Energy ของวันที่ 1 ถึง 31 นี้นะคะ นิดนึงนะเดี๋ยวแนนขยับให้ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นี้เนาะ ก็จะมี energy ของอะไรที่มันหนักอะไรที่มันเหนื่อยนะคะ จะเริ่มมีการปล่อยกันมากขึ้นนะ ปล่อยนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นนะคะ หนักแน่นมั่นคงนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองเลือก ในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีนะคะสำหรับคนวันอังคารนะที่คบกันมานานแล้วและความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังแบบยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมยังมั่นคงอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับชาววันอังคาร ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนอะแต่คุณก็ยังแบบ energy อะค่ะ จะมีความมั่นคงมากขึ้น เข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิตได้มากขึ้นเนาะ อะไรที่ไม่ใช่ก็จะปล่อยไปนะ สำหรับคนที่ มีคู่กรณีมากกว่า1คนนะคะ ชาววันอังคารขอสับไพ่ให้เพิ่มนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่กรณีมากกว่า1คนนะคะ หรือว่ามันเป็นความรักซ้อนว่างั้นเถอะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้ามันเป็นรักซ้อนมันจะเป็นยังไงคะ โอเค ได้ไพ่แล้วนะ ถ้าเป็นความรักซ้อนนะ ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะมีความต่างกันในเรื่องของความคิดศาสนาวัฒนธรรม คุณอาจจะคบกับคนต่างชาติก็เป็นไปได้นะชาววันอังคาร แล้วก็ Eight of Spiral Reverse Eight of Spiral Reverse นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันไม่มีการสื่อสารนะ ไม่มีการสื่อสารจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าไม่มีการสื่อสาร มันไม่มีการสื่อสารกันนะ Four of Swords Reverse ไม่ได้รับข่าวอะไรกันเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงด้วยกับความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ย ยังไม่มีทางออกเลย แต่ว่า มันมีเกณฑ์นะคะ บางคนนะ มี energy มีเกณฑ์ของการตัดสินใจที่ เป็น Nine of Mirror นะคะ เป็นการตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด เป็นการตัดสินใจที่แบบ คิดถึงตัวเองมากกว่าคนอื่นอะ เป็นการตัดสินใจ เป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกคนนะคะ โอเค อันนี้ก็คือ energy ของชาววันอังคารที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เป็นความรักของคุณนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณนะเป็นยังไงคะ ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ของชาววันอังคารที่เข้ามาดูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง The Lovers ว่าแล้ว The Lover นะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย Seven of Mirror Reverse Knight of Spiral นะคะ Reverse นะ Nine of Skull Reverse แล้วก็ Knight of Mirrors เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อน ส่วนมากนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อน แล้วก็ในเรื่องของความคลุมเครือความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เนาะวันอังคารนะคะ ชาววันอังคาร แล้วก็เป็นในเรื่องของปัญหาความรัก ของความรักที่แบบ ที่มันยังไม่แน่ใจคบกันแล้ว แล้วแบบอาจจะคบกันแค่แบบ แค่คุณกับเขาอะแต่ว่าเป็นความรักของการที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป็นความรักของการที่พ่อแม่ครอบครัวมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยก็มีนะ อันนี้เป็น energy โดยรวมนะคะแล้วก็เป็นความรักที่มันจบลงไปแล้ว แต่ก็ยังลืมไม่ได้ หรือแฟนเก่าก็มี บางคนคบกับความสัมพันธ์ใหม่แล้ว แต่ก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้ก็มานะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็น energy ของหลายๆคนรวมๆกันนะ เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ต้องใช้สติดีๆ แยกเอานะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเราขอดูดีกว่าค่ะว่า แล้วในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เนี้ย คนของคุณนะเขาจะต้องเจออะไรคะ คู่กรณีของคุณเขาจะต้องเจออะไรผ่านเข้ามาในชีวิตเขา The Hangman นะ Page of Swords Reverse นะคะ เหมือนกับชีวิตเขานะ เหมือนไปไหนไม่ได้อะ ต้องมีอะไรให้คิดเยอะไปไหนไม่ได้ ไม่สามารถเป็นอิสระได้จากความคิดตัวเอง ไม่สามารถเป็นอิสระได้จากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ในตอนนี้ในเวลานี้นะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะพบเจอนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม สาเหตุที่แนนเปิดให้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่ถ้าเกิดว่า มันไม่มีการติดต่อสื่อสารกัน หรือว่ามันมีการติดต่อสื่อสารกันน้อยอะแล้วคุณยังรักกันดีอยู่ คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีอยู่อะค่ะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะแบบ จะได้เข้าใจกันและกันได้มากขึ้นเนาะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอไพ่ดีกว่าค่ะว่า แล้วอะไรคะ เหตุการณ์อะไรที่คุณจะต้องเจอ ฝั่งคุณกันบ้างนะว่าจะต้องเจออะไรนะคะ King of Swords นะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 31 เนาะ Seven of Spirals โอเค เหตุการณ์ที่คุณจะต้องเจอนะ มันเหมือนกับว่าเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วนะว่าเขาจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะกับคุณหรือกับคนของเขา หรือว่า กับสถานการณ์การงานรอบตัวเขาอะ ส่วนตัวคุณอะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบ แอบคบ แอบคุย แอบดูใจกันอยู่อะ มันก็จะมีการที่แบบ ก็แอบอะมันก็จะเป็นการแอบต่อไป ก็จะมีคนมาทำอะไรลับหลังคุณ บางคน บางคู่ บางกรณีเท่านั้นนะ จะมีการที่แบบ เขาแอบไปคุยกับคนอื่น เขาแอบไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอารมณ์ประมาณแบบว่าแอบจับได้ อันเนี้ยคือเป็นเคสที่มันเนื่องจากมันมีหลาย energy นะคะ แนนจะอ่านเท่าที่แนนสามารถอ่านได้เนาะ อ่านทุกๆ energy แล้วก็ไปแยกแยะกันนะคะ โอเค มันก็จะมีการแอบนะ แอบส่อง แอบมอง แอบดู หรือว่า คุณอาจจะแบบ แอบติดตามพฤติกรรมของเขา แอบสืบเรื่องของเขา แล้วก็อาจจะแบบ มีมโนนิดนึงนะคะ มโนว่าแบบเขาทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า มันจะมี energy ของการกลัวนิดนึงนะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็มี energy ของการที่แบบสิ่งที่คุณแอบไว้เขาจะรู้หรือเปล่า สิ่งที่เขาแอบไว้จะรู้หรือเปล่า คุณจะต้องดิวกับเรื่องที่คุณแอบไว้อะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็ในการงานด้วย สำหรับบางคนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ Five of Skull Five of Stone เรื่องราวนะคะที่มันจบไปแล้ว ที่มันทำให้คุณเสียใจอ่ะ คุณก็ควรที่จะปล่อยให้มันจบ แล้วก็ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้แล้ว มันอาจจะฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้สิ่งที่คุณกำลังทำร้ายที่สุดอยู่คือตัวคุณเองและคนที่รักคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่ มันแบบ มันผ่านไปแล้วอ่ะ คุณก็ควรที่จะให้อภัยตัวเองได้แล้ว ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คุณจะไม่เจอกับชีวิตที่มีความสุข คุณจะไม่เจอกับเหตุการณ์ที่คุณกำลังมีกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างมหาศาล ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นเนาะ อะไรที่มันแบบ มันเจ็บปวดอะ อยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเถอะค่ะ คนวันอังคารเนาะ ปากเก่งนะ แต่ใจไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ นะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากร้องร้องเลย อยากทำอะไรก็ทำ ทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด จบได้จบ เป็นอิสระให้ได้นะคะ แล้ววันหนึ่งคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ในแบบที่เขารักคุณจริงๆ แล้ววันหนึ่งอ่ะ คุณจะเห็นความดีของคนที่อยู่ข้างๆคุณ แล้วก็ ดูแลคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณอย่าลืมว่าตอนนี้นะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียว สำหรับบางคนนะ คุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าคุณอาจจะแบบ มีคู่ใหม่ แต่ว่ายังมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าในสถานะอะไรก็ตามคุณมีเขา นะคะ ไม่ว่าเขาจะเกิดมาด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็แล้วแต่ แต่ว่าในเมื่อเขามาแล้วอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่รักคุณที่สุดในชีวิตแล้วอะ คุณก็ อันนี้นะคะเป็นสำหรับบางคนเท่านั้นนะ คุณก็ควรที่จะหันไปดูแลเขานะคะสำหรับคนที่ ก็ยังยึดติดอยู่กับอดีตเนาะยังทำใจกับอดีตไม่ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น energy ที่แนนสามารถสัมผัสได้นะคะ ตรงไม่ตรง อยากจะคอมเมนต์อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แนนยินดีรับฟัง แล้วก็ยินดีนะคะ ที่จะอยู่เป็นกำลังใจให้โดยที่ไม่ตัดสินนะคะ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุก Subscribe มากๆเลยนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะ ชาววันอังคาร บ๊ายบายค่ะ